รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการข่าวเชิงสร้างสรรค์แบ่งปันแรงบันดาลใจในเนื้อหาที่หลากหลาย และบางเรื่องอาจเป็นเรื่องราวใกล้ตัวคุณ โดยดิฉันสายสวรรค์ขยันยิ่ง รับหน้าที่คัดสรรเรื่องราวดีๆมานำเสนอทางช่อง 5 HD ทุกคืนวันพุธถึงวันศุกร์ 20:30 น.ถึง 21 น.ค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ข่าวดีของคนรักสัตว์เลี้ยงนะคะ คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดให้บริการ เปลี่ยนกระดูกสัตว์เลี้ยงให้เป็นอัญมณีที่มีค่า ก็คือใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์แปรเถ้ากระดูกของสัตว์เลี้ยงที่ตายไปนะคะทำให้เป็นอัญมณีแทนความหมายความทรงจำสื่อความรักและความผูกพันระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยงตลอดไป ไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกับประเด็นอื่นๆในช่วงข่าวดีค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์และถ่ายทอดเทคโนโลยี คณะสัตวแพทยศาสตร์ เปิดให้บริการใหม่จากความรักสู่อัญมณี ซึ่งเป็นงานบริการที่มีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการเปลี่ยนเถ้ากระดูกให้กลายเป็นอัญมณีที่มีค่า และเป็นของแทนใจแห่งความทรงจำที่สวยงามตลอดไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะมี2ประเภท คืออัญมณีและเครื่องประดับที่มีอัญมณีบรรจุอยู่ โดยสามารถเลือกลักษณะรูปทรงสีสันของอัญมณีและชนิดของเครื่องประดับที่ต้องการได้ โดยการผลิตจะใช้เถ้ากระดูกปริมาณ 10 กรัมในการทำอัญมณีค่ะ ถ้าหากผู้เลี้ยงสัตว์นำร่างสัตว์เลี้ยงหรือว่าโครงกระดูกสัตว์เลี้ยงมา จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเผาร่าง แล้วก็เก็บเถ้ากระดูก คิดค่าบริการตามน้ำหนักตัวนะคะ ร่างสัตว์เลี้ยงได้แก่สุนัข แมว นก งู ปลา เป็นต้นค่ะ ส่วนร่างสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ ค่าใช้จ่ายสำหรับอัญมณีเริ่มต้นที่ 4,500 บาท สำหรับเครื่องประดับที่มีอัญมณีเริ่มต้นที่ 5,500 บาท ศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์และถ่ายทอดเทคโนโลยี เป็นหน่วยงานที่จัดตั้งขึ้น เพื่อให้บริการแก่โรงพยาบาลสัตว์ ฟาร์มปศุสัตว์ และหน่วยงานเอกชนทั้งในระดับภาคเหนือและทั่วประเทศเพื่อตอบสนองการตรวจวินิจฉัยโรคในสัตว์ อันจะเป็นประโยชน์สูงสุดในการดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของประชาชนทั่วไปค่ะ นอกจากนี้ ศูนย์ชันสูตรโรคสัตว์และถ่ายทอดเทคโนโลยี ยังเล็งเห็นถึงความผูกพันระหว่างเจ้าของสัตว์เลี้ยงกับสัตว์เลี้ยง จึงได้เปิดงานบริการ Love Afterlife ซึ่งเป็นงานบริการที่ความรักของเจ้าของยังคงอยู่ในชีวิตหลังความตายของสัตว์เลี้ยงแสนรัก ได้แก่งานฌาปนกิจร่างสัตว์เลี้ยง งานสตัฟสัตว์เลี้ยง โดยที่ผ่านมาได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ เนื่องจากสัตว์เลี้ยงเปรียบเสมือนสมาชิกอีกคนหนึ่งในบ้านของหลายๆครอบครัวเลยทีเดียว เพจ CCIB News Analysis Center ศูนย์วิเคราะห์ข่าวของกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือว่าบชสอท ตัวย่อภาษาอังกฤษคือ CCIB ทำชุดภาพสวัสดีตอนเช้าให้ประชาชนส่งต่อ พร้อมกับมีข้อความเตือนภัยแก๊งมิจฉาชีพ ช่วยให้คนรู้เท่าทันมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่น สวัสดีวันจันทร์ อย่าเชื่อพวกขายฝันหลอกลงทุน สวัสดีวันอังคาร มนรักออนไลน์สุดท้ายฉันโดนหลอก สวัสดีวันพุธ หลอกทำภารกิจกดรับออเดอร์ งานง่ายไม่มีจริง สวัสดีวันพฤหัสบดี ท่านมีพัสดุตกค้างผิดกฎหมาย ติดต่อผ่านไลน์อย่าหลงเชื่อ สวัสดีวันศุกร์ไม่อยากติดคุกอย่าเปิดบัญชีม้า สวัสดีวันเสาร์รู้เท่าทันใจไม่กดไลค์โหลดแอปเถื่อน สวัสดีวันอาทิตย์อย่าคลิก SMS อันตรายเงินจะหายหมดบัญชี อย่างไรก็ตามโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่สู่โลกออนไลน์แล้วก็มีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมมากเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับความคิดเห็นหลากหลายรูปแบบ เช่น Creative น่ารักดีนะว่าไป ชอบชอบเตือนสติกัน ต้องทำเยอะแบบกว่านี้เขาส่งกันทุกวันไม่ส่งเดิมๆหรอก บางคนก็บอกว่าเขาชอบคำหวานๆไม่ชอบคำห้วนๆเดี๋ยวหวังดีจะกลายเป็นถูกตีความว่าอยากสอนอยากแซะไปอีก วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2566 ครอบครัวไหนอยากจะพาบุตรหลานไปร่วมกิจกรรม รวมทั้งได้เรียนรู้เรื่องศิลปะวัฒนธรรมไปด้วย ไปดูกันค่ะว่ามีที่ไหนที่เป็นจุดเช็คอินสำหรับเด็กๆบ้าง แนะนำโดยกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งร่วมกับภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมขึ้นดังนี้ค่ะ จุดที่ 1 เช็คอินที่ทำเนียบรัฐบาล โดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับทำเนียบรัฐบาล จุดที่ 2 เช็คอินที่กระทรวงศึกษาธิการ จุดที่ 3 เช็คอินที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์และหอสมุดได้ทั่วประเทศเลยนะคะ 4. เช็คอินที่หออัครศิลปินจังหวัดปทุมธานี 5. เช็คอินที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย 6. เช็คอินกับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์โดยวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสนามชัย 7. เช็คอินที่ศูนย์มานุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชน จุดที่ 8 พาเด็กๆไปเช็คอินได้ที่หอภาพยนตร์องค์การมหาชน และ 9 เช็คอินกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ไปจัดกิจกรรมและการแสดงละครหุ่นเชิด ให้กับเด็กและเยาวชนได้ชมณพิพิธภัณฑ์เด็กกรุงเทพจตุจักรส่วนกองทัพบกก็จัดงานวันเด็กแห่งชาติทั้งในพื้นที่ส่วนกลางกองพลทหารม้าที่ 2 รักษาพระองค์ หน่วยบัญชาการป้องกันภัยทางอากาศกองทัพบก และในส่วนภูมิภาค
มาดูความน่ารักสดใสแล้วก็บริสุทธิ์ของเด็กๆกันบ้าง เวลาที่แสดงพฤติกรรมอะไรออกมา โดยที่ไม่รู้ตัวนะคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่พาออกไปทำธุระข้างนอก ก็จะมีลีลาเฉพาะตัวแตกต่างกันไปค่ะ ไม่ว่าจะไปซื้อของ ไปตัดผมหรือแม้แต่กระทั่งไปหาหมอฟันเหมือนคลิปล่าสุดที่เป็นไวรัลมีคนชอบกันเยอะมาก มีคนแชร์กันเยอะมากด้วยความน่ารักของน้องนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้รวมทั้งคลิปอื่นๆที่น่ารักน่ารักเหมาะกับวันเด็กในสัปดาห์นี้ค่ะ สมาชิก TikTok ท่านนี้ได้โพสต์คลิปความน่าเอ็นดูของหนุ่มน้อย หลังต้องเข้ารับการตรวจรักษาฟันกับคุณหมอ แต่งานนี้เล่นเอาเหนื่อยค่ะ เพราะว่าหนุ่มน้อยกลัวมาก ร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่ยอมให้ความร่วมมือเลย ไปดูคลิปกันนะคะว่าพอคุณหมอบอกว่าเหนื่อยแล้วน้องบอกว่ายังไง
แล้วจะเอายังไงอ่ะหมอเหนื่อยแล้วนะ หมอไม่รู้ หมอเหนื่อยแล้วนะ หมออยู่กับเธอ1 ชั่วโมงแล้วนะถ้ามีคนอื่นถ้ามีคนอื่น หมอก็เหนื่อย
สรุปว่าหมอเหนื่อย ผมก็เหนื่อย แต่ในคลิปไม่ได้เฉลยนะคะว่าทำฟันสำเร็จหรือเปล่า ส่วนสมาชิกซึ่งเป็นคุณแม่อีกท่านหนึ่งก็โพสต์คลิปการพาลูกไปหาหมอฟันครั้งแรกค่ะ
ฟันครั้งแรกเป็นอะไรที่ท้าทายแม่มือใหม่ที่ท้าทายมากๆเลยนะคะ
รายนี้คุณแม่ประทับใจคุณหมอมากบอกว่ามีจิตวิทยาสูง
ยอมรับเลยค่ะว่ากังวลแล้วก็ตื่นเต้นนะคะว่าลูกจะรอหรือเปล่า
มีวิธีการหลอกล่อลูกชายจนสามารถทำฟันสำเร็จแบบไม่ร้องเลยค่ะ
พอไปถึงเขาก็จะให้ออกมาเลยแปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ ก็จะใช้ในห้องตรวจค่ะ ถึงคิวแล้วค่ะ
โอ้ เบอร์หนึ่งเขาชื่อโทมัส ใช่โทมัสอ่ะแล้วหนูแตะอุ้ยเป็นสามคนเลย ไหน แล้วไหนดูหน่อยโอ้โหเก่งจังเลยโอ้โหไหนยิงฟันให้หมอมองดูสิลูกเห็นแล้วตรงข้างหน้าอ่ะหนูแตะอันนี้อีกหน่อยนึง โอ้โห
แม่นี่ถึงกับปรบมือ
งั้นเดี๋ยวบุ๊กลินรีบนอนลงให้หมอโบแปรงฟันให้แล้วเดี๋ยวเอาตัวใหญ่กลับไปแปะให้ป๊าป๊าโอเคไหมลูกงั้นบุ๊กลินนอนลงนะ
ตรงนี้แม่จะนั่งขัดสมาธินะคะ แล้วก็จับมือน้องไว้นะคะ อยากให้กำลังใจแม่ทุกคนนะคะว่ามันก็ไม่ได้ จัดการยากนะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกหมอฟันที่เป็นหมอฟันเด็กนะคะ ก็ทำให้ลูกเนี่ยเบาใจไปได้เยอะค่ะ การตรวจฟันครั้งแรกและครั้งต่อๆไปของน้องเนี่ย ไม่น่ากังวลแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ทุกคนค่ะ
ติ๊กเกอร์อยู่ไหน หนูขึ้นไปไหนแปะแขนตัว
เด็กๆที่ไปตัดผมที่ร้านส่วนใหญ่ก็มักจะหงุดหงิดงอแง แต่ลองมาดูหนุ่มน้อยคนนี้ค่ะ ตอนแรกก็ดูท่าว่าจะไม่ชอบการตัดผมดูหงุดหงิดเหมือนกัน แต่พอส่องกระจกเห็นทรงผมใหม่เท่านั้นแหละ เก็บอาการไม่อยู่เลยค่ะ ปิดท้ายที่หนูน้อยอารมณ์ดีคนนี้นะคะ นอกจากจะอารมณ์ดีและยังมีใจรักในเสียงเพลงด้วย ทำงานส่งครูไปด้วยก็ร้องเพลงโชว์ลูกคอลูกเอื้อนไปด้วย ใครฟังก็เคลิ้มไปตามๆกัน แต่ไม่ทราบว่าคุณครูจะเคลิ้มไปด้วยหรือเปล่านะคะ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคน รักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขา เถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมายอ้อมให้นากูงามคือดังประเมน ให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้ไม่เห็นหน้ากู
เชื่อว่าดูแล้วก็เรียกรอยยิ้มกันได้อย่างแน่นอนในคืนนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาหาแรงบันดาลใจในช่วงคนเด่นค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์นะคะในช่วงนี้เราจะตามหาและพาไปรู้จักกับคนที่ทำอะไรดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ทำงานอะไรหรือว่ามีแนวคิดในการใช้ชีวิตที่น่าสนใจอย่างไรบ้างซึ่งมีหลากหลายมากๆเลยค่ะสัปดาห์นี้ยังคงเป็นเรื่องของเยาวชนให้สอดคล้องกับเทศกาลวันเด็กค่ะ ที่จังหวัดตรังมีเรื่องราวที่น่าชื่นชมของเด็กผู้ชายคนหนึ่งค่ะที่มีใจรักในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมและอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะชื่อว่าน้องธราดลตินรัตน์ชื่อเล่นชื่อน้องอาชิ น้องสนใจในเรื่องของการแกะสลักหนังตะลุงก็เลยเรียนรู้การแกะสลักหนังตะลุงจากสื่อออนไลน์ตั้งแต่อยู่ชั้นอนุบาลเลยค่ะตอนนี้อายุ 14 ปีแล้วเรียกว่าทักษะที่ฝึกฝนด้วยตัวเองสามารถแกะสลักหนังตะลุงจำหน่ายหารายได้เรียนหนังสือมีรายได้เดือนละ 5,000 บาทเลยนะคะไปติดตามได้ในช่วงคนเด่นวันนี้ค่ะ
เด็กชายธราดล ตินรัตน์หรือน้องอาชิ อายุ 14 ปี นักเรียนชั้นม.2 โรงเรียนสวัสดิ์รัตนาภิมุข อำเภอนายง จังหวัดตรัง ใช้เวลาว่างหลังเรียน แกะสลักรูปหนังตะลุง ด้วยความชื่นชอบมาตั้งแต่อนุบาล โดยศึกษาด้วยตัวเองจาก YouTube ฝึกแกะลงบนกระดาษก่อน หลังฝึกถึงขั้นชำนาญแล้วจึงแกะลงบนหนังวัว
ชอบมาตั้งแต่อยู่อนุบาลเลยครับ แล้วก็ เรียนรู้มาจากการสังเกตรูปหนังครับว่าเขาทำยังไงแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาทำเรื่อยๆแล้วก็เปิดใน YouTube ดูครับว่าเขาทำมันยังไงใช้อะไรแกะครับซื้อรูปหนังตะลุงมาที่เขาขายครับแล้วก็ชอบแล้วก็ซื้อมาครับ แล้วก็ เอามา ลองดูเป็นตัวอย่างครับแล้วก็ทำในกระดาษดูครับ แล้วก็พอ อยู่ป.6 ม.1 ม.2ครับแล้วก็ซื้อหนังวัวมาทำดู
อาชีเล่าว่าสามารถแกะรูปหนังตะลุงได้ทุกรูปทั้งแบบตัวเล็กซึ่งเป็นพวงกุญแจไปจนถึงตัวใหญ่ แต่ละแบบใช้เวลาตั้งแต่ 1 วันไปจนถึง 30 วันขึ้นอยู่กับความละเอียดนำไปขายราคาตัวละหลักสิบไปจนถึงหลักพันบาท ปรากฏว่าผลตอบรับดีมาก มีลูกค้าสั่งซื้อต่อเนื่อง ทั้งตัวพระเอกนางเอกพระอิศวรพระนารายณ์ตัวตลกและตัวประกอบอื่นๆ เฉลี่ยสัปดาห์ละ 2-3 ตัว สร้างรายได้ประมาณ 5,000 บาทต่อเดือนโดยเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาและช่วยแบ่งเบาภาระของคุณตาและคุณยาย
รู้สึกดีใจครับ ตากับยายไม่จะได้ไม่เหนื่อยด้วยครับ
ความตั้งใจของน้องอาทินะครับอยากจะสืบสานอนุรักษ์เนี่ยวัฒนธรรมตรงนี้ไปถึงเมื่อไหร่ครับ
ไปจน ทำหนังตะลุงไม่ได้เลยครับจนแก่เลยเพราะว่าผมมีใจรักด้วยครับ แล้วก็ ชอบ ทำรูปหนังตะลุงอยู่แล้ว
อาชีบอกว่ารูปที่ขายดีที่สุดคือรูปตลก ละครตัวนี้เป็นตัวละครที่มีความสำคัญที่ขาดไม่ได้ ส่วนใหญ่จะไม่ใส่เสื้อ บางตัวนุ่งสรงสั้น บางตัวนุ่งกางเกง และส่วนใหญ่จะมีอาวุธประจำตัว ตัวตลกทุกตัวสามารถขยับมือขยับปากได้ โดยตั้งใจจะแกะรูปหนังตะลุงขายต่อไป เพื่อเป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านไม่ให้สูญหาย คุณยายของน้องธาราดลเล่าว่า เวลาที่น้องไปเจอรูปหนังตะลุงที่ไหน ก็จะซื้อรูปหนังกลับมาตลอด และกลับมาฝึกเองที่บ้าน ซึ่งมีความภาคภูมิใจกับหลานคนนี้มาก
พอตั้มก้าวตีก้าวตั้งเร็วเร็วว่ามันน้ำเร็วก็คือ มันมีราคาขึ้นมาว่า กันเนี้ยก็ตั้มมาตลอดก็ภูมิใจมาก คือเที่ยวไปไหนก็คือไม่ปล่อยไรปะนันเนี้ยก็เจ้าก้องก็อยู่ที่บ้านตำรวจมั่งเป่าปีไรอยู่ปะนันแหละ
รูปหนังตะลุงเป็นผลิตภัณฑ์เครื่องหนังที่มีเอกลักษณ์ สร้างสรรค์ขึ้นเพื่อใช้ในศิลปะการแสดงหนังตะลุงของภาคใต้ ที่การแสดงดึงดูดผู้ชม ผ่านรูปเงาบนจอผ้า สื่อสารเรื่องราวด้วยบทร้อยกรองที่ขับร้องเป็นสำเนียงท้องถิ่น ให้คนดูได้รับทั้งความรู้และความเพลิดเพลิน
พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นสำคัญที่คนไทยไม่ควรพลาดค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในคืนนี้ สืบเนื่องมาจากเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าว เด็กนักเรียนชั้นมัธยมคนหนึ่งค่ะ ผูกคอใต้ต้นไม้เสียชีวิต เพราะถูกหลอกให้ไปหารายได้พิเศษออนไลน์ แต่แท้ที่จริงแล้วเป็นขบวนการโกงเงินนะคะเป็นมิจฉาชีพที่ก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์ น้อง เสียใจมากจนกระทั่งตัดสินใจจบชีวิตตัวเองแล้วก็เขียนข้อความขอโทษพ่อกับแม่เอาไว้เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าวดีอย่างแน่นอนค่ะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจแล้วก็น่าตกใจอย่างมากด้วยที่เกิดกรณีนี้แล้วก็เกิดความสูญเสียต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวตลอดทั้งคุณครูแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยนะคะแต่กรณีของน้องคนไทยสามารถติดตามข่าวแล้วถอดบทเรียนมาเป็นอุทาหรณ์ได้อย่างไรบ้างติดตามในช่วงประเด็นดังค่ะ ปัจจุบันนี้ขบวนการมิจฉาชีพที่ก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์มีหลากหลายรูปแบบนะคะซึ่งรายการของเราก็เพิ่งจะนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันว่ามีรูปแบบอะไรบ้างแต่สำหรับคดีที่เกิดขึ้นกับน้องนักเรียนชั้นมัธยมซึ่งจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้าในครั้งนี้ขบวนการนี้เขาเริ่มต้นหลอกลวงน้องอย่างไร มีวิธีการที่แบ่งหน้าที่กันหาเงินทำงานจนกระทั่งโกงเงินคนไปได้เนี่ยพฤติการของขบวนการนี้เป็นอย่างไรไปติดตามค่ะ เหตุสลดใจนี้เกิดขึ้นเนื่องจากนักเรียนชั้นม.3 ถูกคนร้ายชักชวนให้ดูโฆษณาผ่าน YouTube เพื่อหารายได้พิเศษซึ่งปัจจุบันนี้เราก็จะพบเห็นการโฆษณาในลักษณะนี้อยู่มากมายนะคะหลอกล่อว่าเป็นการทำงานง่ายๆแค่ดู YouTube หรือแพลตฟอร์มอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อไปสร้างยอดผู้เข้าชมดูเพลินๆแล้วก็รับเงินมาแบบง่ายๆเช่นเดียวกับกรณีน้องคนนี้แต่เมื่อติดต่อกันว่าจะทำงานด้วยแล้วคนร้ายก็ออกอุบายหลอกให้ลงทุนซื้อสินค้า10 ชิ้นไปวางขายออนไลน์เก็งกำไรโดยอ้างว่าจะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าแล้วก็มีเทคนิคกลโกงต่างๆนานาให้น้องโอนเงินไปก่อนน้องก็หลงเชื่อเอาเงินในบัญชีแม่โอนไปให้ต่อเนื่องรวม 14,000 บาทค่ะภายหลังรู้ตัวว่าถูกหลอกจึงขอทวงเงินคืนแต่คนร้ายก็ไม่ยอมโอนเงินคืนให้น้องก็เลยเครียดจึงคิดสั้นโดยในโทรศัพท์มือถือยังมีหลักฐานการส่งข้อความตัดพ้อพร้อมกับรูปเชือกไนล่อนส่งไปให้กับคนร้ายก่อนจะเกิดเหตุด้วยค่ะ จุดแรกของขบวนการก็คือคนที่ทำหน้าที่โพสต์หลอกล่อให้คนหลงเชื่อว่าเป็นช่องทางการรับสมัครงานหรือเชิญชวนให้ร่วมลงทุนที่มีผลตอบแทนสูงค่ะ ด่านแรกนี้ถ้าเราไม่สนใจเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านไปหรืออาจจะฉุกคิดระแวงสงสัยไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติเราก็จะไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะแต่ถ้าเรากำลังอยากหาเงินอยู่พอดีเห็นข้อความที่ดึงดูดเห็นตัวเลขรายได้ที่ล่อใจแถมเป็นงานสบายอีกก็อาจจะสนใจขึ้นมาแล้วก็ทักเข้าไปสอบถามรายละเอียดทีนี้ล่ะค่ะพอเราเริ่มติดต่อเข้าไปคุยแล้วจะถูกเกลี้ยกล่อมต่างๆนานาจากพวกมิจฉาชีพจนกระทั่งตกหลุมพรางและนำไปสู่การถูกหลอกให้โอนเงินไป
เริ่มแรกก็อาจจะเป็นยอดเงินน้อยๆก่อนเช่นค่าสมัครหรือค่าธรรมเนียมอะไรสุดแท้แต่จะโกหกนะคะพอมิจฉาชีพเห็นว่าเราหลอกได้แล้วครั้งหนึ่งก็จะคิดมุกใหม่หลอกให้โอนอีกและยอดเงินที่ถูกหลอกก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยค่ะอย่างกรณีนี้ก็ลักษณะเดียวกันโดยน้องใช้แอปพลิเคชันในการโอนเงินจากบัญชีแม่เข้าบัญชีตัวเองก่อนจะโอนไปให้คนร้ายซึ่งการโอนเงินจากแอปพลิเคชันโดยรู้เท่าไม่ถึงการสามารถเข้ารหัสผู้อื่นทำธุรกรรมได้โดยไม่มีการตรวจสอบป้องกันให้ดีก็กลายเป็นช่องทางในการสูญเงินไปได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเปิดเผยว่าคดีนี้มีกลุ่มบัญชีม้าที่รับโอนจากเด็กผู้เสียหายเมื่อโอนเข้าบัญชีม้าแล้วเงินจำนวนนั้นก็จะส่งต่อกันเป็นทอดๆโดยบัญชีม้ามี8ทอดเริ่มตั้งแต่เหยื่อโอนเข้ามาให้บัญชีม้าขั้นที่1จากนั้นก็จะโอนส่งต่อกันไปจนถึงขั้นที่8ก่อนจะโอนหรือถอนเพื่อไปซื้อสกุลเงินดิจิทัลหรือเหรียญคริปโตเคอเรนซีเพื่อให้ตรวจสอบยากและในที่สุดก็จะเล่นแร่แปรธาตุจนกลายสภาพเป็นเงินโอนเข้าบัญชีจริงของมิจฉาชีพซึ่งขั้นตอนทั้งหมดจะทำภายใน1นาทีเท่านั้นค่ะและจากการตรวจสอบพบว่าตั้งแต่ขั้นตอนที่1ถึงขั้นตอนที่5โอนเงินส่งต่อกันไม่เกิน30วินาทีเท่านั้นค่ะ ในกรณีนี้ถ้าหากว่าน้องรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้วเลือกที่จะปรึกษาพ่อแม่คุณครูหรือผู้ใหญ่สักคนหนึ่งหรือใครที่น้องไว้ใจก็อาจจะมีการให้คำปรึกษาหารือหรือว่าหาทางออกนำไปสู่ตอนจบที่ไม่ได้เป็นเรื่องเศร้าแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะแต่น้องเลือกที่จะจบชีวิตแล้วก็ฝากข้อความเอาไว้ให้พ่อกับแม่นั้นดำเนินคดีเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดกับคนที่กระทำความผิดค่ะ เราไปดูว่าข้อความที่น้องฝากไว้สะท้อนว่าน้องคิดเรื่องนี้อย่างไร ไปติดตามค่ะ ในวันที่เกิดเหตุสลดใจมีการพบโทรศัพท์มือถือและจดหมายลาในที่เกิดเหตุด้วยเขียนไว้ว่าขอโทษแม่ที่แอบขโมยเงินไปแบบนี้ถ้าอยากรู้เรื่องต่อให้เปิดดูในโน้ตและไปดูในไลน์เพราะมันเป็นความโลภของผมเอง ต่อมามีการตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายก็พบข้อความอยู่ในโน้ตระบุว่า ขอโทษแม่กับพ่อด้วยที่ทำแบบนี้ผมโลภเองอยู่ไปก็คงไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอกแต่ถ้าผมตายแล้วให้เข้าไปดูในไลน์แล้วจับให้ได้ดันข่าวให้เป็นถึงที่สุดเพราะว่าคนแบบนี้มีเยอะเกินไปขอให้เคสผมเป็นเคสที่มีไว้บอกเด็กเป็นอุทาหรณ์นะครับว่าอย่าไปเชื่อคนพวกนี้มากแล้วก็ถ้าได้เงินจากพวกมันแล้วก็ขอให้เรียกเก็บเยอะๆนะแล้วเอาไปซื้อบ้านใหม่สำหรับคดีนี้ทางตำรวจบอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ทั้งขบวนการตามที่น้องผู้เสียชีวิตได้สั่งเสียเอาไว้ค่ะ สุดท้ายก็ต้องมาย้ำเตือนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเราจะป้องกันตัวเองและคนใกล้ตัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกหลานคนในครอบครัวของเราไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพที่ก่ออาชญากรรมทางไซเบอร์อย่างไรค่ะ
Facebook Fanpage PCT Police ช่วยไขข้อสงสัยว่าดู YouTube แล้วได้เงินมีจริงไหม หลังมีโฆษณาชวนทำงานแนวนี้เต็มโซเชียล ซึ่งระบุว่าดู YouTube แล้วได้เงินมีจริงไหม งานอะไรดีเป็นบ้า เรารู้ใช่ไหม มียูทูบเบอร์มือใหม่ หรือพวกห้างร้านธุรกิจต่างๆ อยากเพิ่มยอดวิวให้กับคลิปของตัวเอง เพื่อเป็นการโปรโมท พอได้ยอดวิวเยอะๆ คลิปของตัวเองก็มีโอกาสขึ้นไปอยู่บนหน้าฟีดแรกๆของ YouTube สินค้าก็มีโอกาสได้ขายมากขึ้น มันก็มีบริษัทที่ทำพวกนี้จริงๆ แต่ แต่เดี๋ยวก่อนจากข้อมูลที่เรามี การที่จะทำให้มีรายได้ 200-300 บาทแบบที่อ้างในโฆษณานั้น น่าจะต้องนั่งดูกันเป็นสัปดาห์ไม่หลับไม่นอน มิจฉาชีพเอารายได้ที่งดงามกับความสบายมาหลอกคุณไง ดูแรกๆเขาก็จะโอนให้แหละ หลักสิบล่อให้ตายใจสัก 3-4 คลิป งานนี้คุณอาจจะได้100กว่าๆแต่หลังจากนั้นมันจะบอกว่าถ้าอยากได้เพิ่มก็ต้องซื้อแพ็กเกจ เช่น ตอนแรกคุณดู 3 คลิปได้ 100 มันจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้ 500 คุณต้องดู 20 คลิปนะ แต่คุณต้องเสียเงินซื้อแพ็ค และก็เพิ่มไปแบบนั้นเรื่อยๆ ตามขั้นนั่นแหละ เพิ่มจนคนที่อยู่ในหลุมดำปลื้มกับแพ็กเกจที่มันใช้ชื่อหลอก เช่นแพ็กเกจ VIP แรกๆก็จะพอได้อยู่ แต่ก็นั่นแหละ มันก็จะมีโปรมากระตุ้นต่อมอยากได้ของเราไปเรื่อยๆ ไม่ใช่เราที่ได้เงินมันนะ มันต่างหากที่ได้เงินเรา ถ้าลงแพ็กเกจดูจำนวนคลิปได้มากเท่าไหร่ ก็ต้องซื้อแพ็คเพิ่มไปทวีคูณ ก็เห็นงานมันง่ายนี่ ฉันดูไหว ดูแล้วได้เงิน คำนวณเงินได้ล่วงหน้าอีกว่าดูคลิปแล้วฉันจะรวย ฉันจะรวย ถ้ายังไม่รู้ตัว ลงซื้อแพ็คเพิ่ม เตือนไว้เลยค่ะว่าโดนแน่ๆ ความจริงมีเพียงสิ่งเดียว แต่เทคนิคที่มิจฉาชีพเอามาหลอกคือ บอกความจริงแค่ครึ่งเดียว สังเกตดูเพจที่เรายกเอามาสิ ยิงแอดกับ Facebook ทั้งนั้น ทำไมไม่ให้ลูกขายในทีมกดแชร์ให้ล่ะคะ และการจะสมัครอะไรที่มีผลตอบแทน มันก็ต้องมีการยืนยันตัวตน ส่งบัญชี ส่งงานกันแบบตรวจสอบได้ ไม่ใช่มาสมัครกันทางไลน์ แค่แคปหน้าจอส่ง แล้วเขาก็เชื่อว่าเราดูจริงงั้นหรือ อ๋อ และที่สำคัญนะ บริษัททั้งหลายที่เขาจะโปรโมท เขาเสียโฆษณาให้ YouTube คุ้มกว่าเยอะ ไม่ต้องมาจ้างแบบนี้หรอก เราดู YouTube เราก็เจอโฆษณากันว่อนไปหมดอยู่แล้วไม่ใช่หรือ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องเล่าข่าวดีกับสายสวรรค์ รายการข่าวของคนไทย รายการที่ห่วงใยคุณ สำหรับคืนนี้ สวัสดีค่ะ
แล้วจะเอายังไงอ่ะหมอเหนื่อยแล้วนะ
หมอไม่รู้
หมอเหนื่อยแล้วนะ หมออยู่กับเธอ1 ชั่วโมงแล้วนะถ้ามีคนอื่นถ้ามีคนอื่น หมอก็เหนื่อย